เชื้อราที่ทำให้พริกเน่าก่อนสุกเราต้องเผาทิ้งครับ สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับนี่คือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับเป็นสีเขียวๆแบบนี้เป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์กับเชื้อราชนิดอื่นที่เป็นสาเหตุของโรคพืชครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่ทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าโรคผลเน่าโรคใบจุดโรคใบไหม้โรคแอนแทรคโนสหรือว่าโรคกุ้งแห้งแล้วก็โรคอื่นๆอีกมากมายที่มีสาเหตุมาจากเชื้อรา เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้จะไปกำจัดและหยุดยั้งเชื้อราเหล่านั้นครับวันนี้ผมมีวิธีการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มานี้มาฝากพี่ๆด้วยไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาครับอันดับแรกให้เราหุงข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบก่อนวิธีการหุงข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบก็คือใช้ข้าว2ส่วนน้ำ3ส่วนแล้วก็หุงครับ พอเราหุงเสร็จมันจะออกมาเป็นข้าวกึ่งสุกกึ่งดิบแบบนี้แล้วผมก็นำมาบรรจุในถุงแบบนี้เลยนะครับ ในขั้นตอนการบรรจุข้าวลงไปในถุงก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเราควรบรรจุข้าวลงไปในถุงในขณะที่ข้าวร้อนๆอยู่ครับเพราะว่าจะได้ฆ่าเชื้อราที่ล่องลอยในอากาศนะครับเราไม่ทราบว่ามีเชื้อราอะไรบ้างที่มันล่องลอยในอากาศเพราะฉะนั้นให้เราใส่ข้าวลงไปในถุงเนี่ยนะครับในขณะที่ร้อนหลังจากนั้นก็มาผึ่งไว้แบบนี้ครับโดยพับถุงเอาไว้แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เรามาจับดูครับจับข้าวดูเอามือประกบกันกับข้าวแบบนี้นะครับ นับ1ถึง10นะครับถ้าสมมุติว่ามือเรายังทนได้อยู่แสดงว่าหายร้อนแล้วนะครับไม่ร้อนแล้วเราก็สามารถที่จะใช้หัวเชื้อ ไตรโคเดอร์มานี้ใส่ลงไปได้ครับแบบนี้เลยนะครับ ผมจะใส่หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปในถุงข้าวทั้ง4ถุงนี้ครับโดยความระมัดระวังนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขวดเล็กๆที่ท่านเห็นอยู่นี้นั่นก็คือหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตครับ พิมพ์ค้นหาใน Google มีขายนะครับ 2 วันผ่านไปครับ คราวนี้ผมก็จะมาเกลี่ยเชื้อไตรโคเดอร์มาให้มันขยายไปทั่วถุงนะครับ หลังจากที่ผมเกลี่ยเชื้อเสร็จ ผมก็จะเจาะรูเขาด้วยไม้จิ้มฟันนี้นะครับจำนวน 25-30 รูครับ โดยเจาะข้างบนถุงนะครับ เพื่อที่จะระบายอากาศให้กับเขานั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ผมก็จะเก็บไว้ในที่ร่มอีก 5 วัน รวมกับ 2 วันเมื่อกี้เป็น 7 วันครับ 7 วันผ่านไปนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เป็นสีเขียวๆก็จะเดินเต็มถุงเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่เลย เชื้อราไตรโคเดอร์มาเดินได้ดีมากเลยครับ สำหรับหัวเชื้อของเชื้อราไตรโคเดอร์มานี้นะครับ เราสามารถที่จะสั่งทางอินเทอร์เน็ตได้ครับ พิมพ์ค้นหาใน Google ด้วยคำว่าหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือพิมพ์ค้นหาใน Facebook มีนะครับ มีขายแบบออนไลน์ครับสำหรับวิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาผมจะขออนุญาตนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ